สวัสดีค่ะ วันนี้คนแก่ก็ทำได้บายยายนภา ยายจะพามาดูนะคะว่าวันนี้ยายจะมาเปลี่ยนกระถางอันโบของยายที่ชำไว้6 เดือนค่ะ มี4กระถางค่ะ วิธีปลูก มอนสเตอร่าเนี่ยนะคะ ง่ายมาก ไม่ต้องพิถีพิถัน ตอนนี้ เห็นไหมคะเขาขาดอาหารแล้ว เนื่องจากว่ากระถางมันเล็กไป แล้วก็ไม่เคยให้ปุ๋ยให้อะไรเขาให้อย่างเดิมให้แต่อย่างเงี้ย ก็ วิธีปลูกง่ายค่ะ เอา ก็มี ขุยมะพร้าว นี่ค่ะขุยมะพร้าว มีขุยมะพร้าวกับดินก้ามปู ใบก้ามปูดินใบก้ามปูเลยหมักกับ มูลวัวมาแล้ว กระถาง มอนสเตอร่าอันโบของยายสวยไหมคะ สวยมากเลย <laughs> ตอบเอง ก็ เขาก็เริ่มมีอาการขาดอาหารแล้วเนี่ยฮะ เพราะว่า อาหารไม่พอละรากทะลุ พื้นหมดละ ไปไหนไม่ได้แล้วก็ต้องเปลี่ยนกระถางให้เขาค่ะ มอนสเตอร่านี่ ยังไงปลูกง่ายที่สุด ก็คือ วิธีผสมดินเบาไม่ให้ดินแน่น ก็ใช้ขุยมะพร้าวเนี่ยค่ะ ตอนนี้กระถางก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว วิธีทำดิน หมักแล้วใบก้ามปูเนี่ยนะคะ ใบก้ามปูนี่หมักไว้แล้ว แล้วก็เราก็ผสมกัน ผสม ตามแต่ไม่ต้องมีสูตรอะไรมากนะคะ เขาขึ้นทุก เอาไปฝังดินยายปลูกในดินก็ขึ้นค่ะ ไม่ต้อง มากเรื่องก็ขึ้น เขาไม่ใช่เรื่อง ไม่ใช่พืชเรื่องมากนะคะ นี่ อันนี้เราก็ ส่วนรองพื้นด้วย ขุยมะพร้าวข้างล่างเลย นี่นะคะ รองพื้นด้วยขุยมะพร้าวส่วนอันนี้ก็ ดิน ก้ามปูผสมกับ มะพร้าวสับใส่ไปเลย เนี่ยค่ะง่ายๆ เขาอยู่ได้สบายค่ะ ค่ะ แล้วก็เอาต้นเขาใส่ไป ต้นนี้ยายไม่ได้ชำในดินนะคะ เพราะว่ากลัวกิ่งเขาเน่า ก็ใส่ เพอไลท์กับหินภูเขาไฟค่ะ เขาออกจากรากเต็มเลยเห็นไหม เห็นไหมฮะ เอารากเอาออกก่อน รากติดเลย
อย่าลืมกดติดตามยายด้วยนะคะ
ขาดเลยรากขาดหมดแล้วเอ้ย อย่างเงี้ยนะคะ ในการชำครั้งแรกนี้เราจะใช้เพอร์ไลท์กับหินภูเขาไฟค่ะ เพื่อไม่ให้เกิดเชื้อโรคนะคะ เราก็เอาใส่
ส่วนดินปลูกนี่ก็จะมีเพอไลท์หินภูเขาไฟ มะพร้าวสับ ใบฉำฉาหมักมูลวัวนะคะ
มอนสเตอร่านี่ รักมากเลยค่ะ สวยถูกใจ สรุปแล้วรักทุกต้น <laughs> รักมากทุกต้นเลย นะคะ แล้วก็เปลี่ยนเขาสัก 6 เดือนถึง 8 เดือนน่ะ แล้วเราก็ขยายพันธุ์ ขายต่อไป มอนสเตอร่านี่เราจะพิถีพิถันในช่วงที่เราตัดออกกิ่งเอากิ่งไปชำอะค่ะ เพราะว่ากลัวเขาจะไม่เกิดรากแล้วก็เกิดโรค ถ้าเราไปในดินเนี่ยจะเกิดโรคง่าย เราก็ ต้องให้เขา ไม่ให้เกิดโรค เราก็เอาดินภูเขาไฟกับเพอร์ไลท์แล้วก็เอามาชำค่ะ ล็อกให้อยู่ ไม่ให้เขาโคนเคนโคนเอ็นเห็นไหมฮะ รากออก นะคะ ง่ายๆ นี่ก็เราก็อันนี้รากไม่ทะลุ ใบก้ามปูนี่ยายหมักด้วยขี้วัวมาแล้ว ด้วยขุยมะพร้าว จากนั้นก็เอาดิน ที่เรา เนี่ยปลูกใส่เข้าไป นี่ค่ะ นี่มอนสเตอร่านี่อายุ6 เดือนหลังจากที่ตัดจากต้นแม่เราก็เอามาชำนะคะ6 เดือนค่ะ ครึ่งปี นะคะ นี่รากออกเต็มเลย ใส่ขุยมะพร้าวมาแล้วนะคะ เราก็ใส่ ไป เสร็จแล้วค่ะ